ไปลูก วันนี้มารับวัคซีน และฝังชิป นะครับ ฟรีนะครับที่เซ็นทรัลอีสต์วิวนะครับ เราจะนั่งรถเข็นไหมครับ นี่ขึ้นมาที่ชั้น 3 ชั้นดาดฟ้านะครับ มาแต่เช้านะครับไม่มีรถเลยนะครับ ใช่ไหมโล ไป ชิโร่สู้ๆไป ชิโร่มารอเข้า ห้างนะครับตอนนี้ รอ 10 โมงนะครับห้างเปิด อยู่บนชั้นดาดฟ้าเลยนะครับ ลมเย็นมากเลยนะครับ ลมเย็นไหมโล โอ้ ลมเย็นมากเลยนะครับ
คนผู้หญิงคนนี้เขาเตรียมข้อมูลมาดีมากเลยเนาะ
เอ้า
คนนะ
แล้ว
บอกเลยว่า
ลมเย็นไหมลมเย็นไหม <laughs> เนาะ อ้าวไปไหนแล้วลูก ไปไหนไปไหน
วันนี้คนเยอะพี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นั่ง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 เฉยๆนั่งเฉยๆ ไป ปึ๊บ ไปลูกไปไหม ข้างบนละ ไปแล้วต่อคิวก่อนลูกไป ต่อคิวก่อน
ดีใจได้เจอเพื่อน
ต่อคิวก่อน
อะไรยัง อ้าว
อ้าว แล้วไปดิ ไป เดินเดินเดิน ไปดิเดินนะลูก
นี่แม่ใส่สแน็คตัวใหญ่มาก็ดีเนาะ
<laughs> ชิบะ
อุ้ยตัวพอดีเลย
ชิบะชิบะ
ไม่ดัดแปลงเลย
โอ้มีแมวด้วย โอ้
พ่ออุ้มพ่ออุ้มหน่อยพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
ไป เอาเข้าแถว
ใส่กระเป๋า
อืม เออใส่หมวกด้วย
ตั้งขาสักข้าง
อืมแล้ว
ปล่อยไม่ได้
โลเมื่อยตลอดอ่ะ
ปล่อย
อืม
ไม่ได้
เล่นกับชิบะหน่อย นะชิบะ
ดูคนเยอะ
อืม อ๋อ
น่าจะพาเขามาทำ TikTok
ดูเด็กอะ เอ๊ะจุบกันหน่อยดิ ตัวผู้เหรอครับ
ตัวเมีย
อ๋อตัวเมียเหมือนกันเนี่ย เออ
ไม่เอาไม่เอาดูทรงแล้วไม่เอา
ตัวเมียเหมือน เออ ทักทายหน่อย
แล้วนี่เขาไปหาเจอที่ไหน
ฮัลโหล นู่นนู่นดูน้องนู่น
ไอโลบอกว่า นี่คืออยู่ที่บ้านไม่ดี
เออนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ พี่โลจะมาดูหนังอ่ะโลกวันนี้ เรามาดูหนังไหม
เอาป๊อปคอร์นมาเดี๋ยวซื้อไปฝาก
นั่งเฉยๆนั่งเฉย
นี่ก็ถ่ายกับหมี นี่ก็ถ่ายกับหมี
ๆเออเออ ใช่กับหมีตัวใหญ่แล้ว นี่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  มาแล้วถ่ายกับหมีหน่อย อ๋อถ่ายกับหมีเหรอลูก
มันเป็น season ไปแล้วเนี่ย
อืม
ของ ไปเดินเล่นตรงนู้นกันแล้วเราก็
อ่ะเรารอบชอบสองตัวนี้เหรอลูก โอ้นั่งนิ่งเลยเหรอลูก ใกล้ได้คิวแล้ว ใกล้ได้คิวแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน